สวัสดีครับ พบกับรายการ Maxplay วันนี้ผมจะมาเล่นเกมรถแข่ง โชว์ความกากในตัวกับผม ให้ดู ไปดูกันเลยครับ อ๋อ โบนัสเครดิตรายวันก็รับไป โอ้รถผมยังกากเลย อีเวนต์แม่งต้องรออีกชั่วโมงนึง โฆษณาอะไรของมันไม่รู้ เลือกแมปก่อนครับ เอาแมปไหนดีเนาะ อยากเล่นแมปทะเล เขาเรียกชายหาด รถคันนี้ผมชอบ เพราะคันอื่น มันเบาอ่ะ คันนี้มันแรงสุดละ แล้วมันถูกด้วย มาลุยกันเลย แม่งแมปรอนานที่ผายเลย เริ่มมาก็ถังแม่งเลยครับ ชนแม่ง ชนอีก หนีชนเข้าไส้ ชนมันอีกหนีชนอีก บิดหนีอ่ะดี โอ้โห โอ้โหอย่างกลางเลยโอ้ยเกือบรถมันมาจากไหนไม่รู้ลงข้างดีกว่า เฮ้ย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  ต้องขึ้นกลับไปด้านบนซะแล้ว เฮ้ยโห โชว์ความกากอี ไม่มีใครตามทันแล้วครับ อันนี้เล่นแบบ เล่นเดี่ยว รถหมุนติ้ว เล่นแบบเดี่ยวมันมีเล่นแบบออนไลน์ด้วยครับ เดี๋ยวชื่อเกมเดี๋ยวเอาไว้ให้นะครับ ดีโอ้โหเข้าโค้งอีกนาน ช่วงนี้ผมเล่นไม่ค่อยถนัดเลยครับ มันดูมืดๆด่านนี้ดูมืดๆมืดมาก โอ้ ตาผมจะบอดอีกแล้วโอ้ยเกือบชน อะไรวะเนี่ย เกือบชนไปแล้ว รอบที่2แล้วครับ ถังในตัดแต่บางทีถังในตัดเราเข้าโค้งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ต้องดิฟไปก่อนครับ ดิฟก็เพิ่มเตตัสเหมือนเดิมครับ อันนี้ผม เพิ่งไม่ค่อยเล่นหรอกครับ ก็เล่นบางครั้งบางคราว ช่วงนี้อะ พอดิฟแล้วคุมรถไม่อยู่เลย ดิฟซ้าย ดูแผนที่ด้วยครับเวลาดิฟ พอไม่ดูต้อง เป็น แบบ ไม่รู้เส้นทาง เวลาอยากให้รถมันหมุนก็กด เบรกไว้ก่อนครับ มันก็ จะหมุนให้ครับตอนเวลามันขึ้นกลางอากาศแล้วมันจะหมุนให้ เวลาเส้นตรงก็ไม่น่าจะดิฟหรอกครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหอืดเลยอะชนรถอะเสียเวลาเลย แต่ยังไงผมก็ที่หนึ่งครับผมรถแรงมันเป็นระดับดีครับแต่รถผมระดับ รถผมระดับ B ครับ มันเลยแรงกว่าพวกนั้นตามปกติครับ โอ้จบแล้ว ที่หนึ่งครับ แต่ถ้าไปเล่นแข่งกับคนอื่นเนี่ยผมแพ้แน่นอนครับ รถผมกาก เอาเงิน สถิติ อันนี้ก็เงินค่าเกม ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมี EP ต่อไปครับขอบคุณครับ